วลิตวงศ์ไพฑูรย์ครับรหัสนักศึกษา 501011046 ครับ วันสำหรับ Project ที่จะมานำเสนอก็คือเป็น Project ที่ชื่อว่าเครื่องวัดกำลัง1เฟสครับ ก็คือในส่วนนี้ก็จะมีการทำงานอยู่ 3 ส่วนก็คือส่วนตัวจับส่วนด้านเข้าก็คือจะเป็นส่วนรับแรงดันกับส่วนวัดกระแสครับส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนวัดแรงดัน รับแรงดัน แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนวัดรับกระแสครับ จากส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของการประมวลผลนั่นก็คือจะใช้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เบอร์ 2138 ครับ จากส่วนต่อไปก็คือจะเป็นภาคการแสดงผลก็คือจะใช้ LCD ขนาด 20คูณ4ครับ ซึ่งจะสามารถแสดงทุกๆค่าทุกๆพารามิเตอร์ที่ต้องการได้ก็คือจะแสดงทั้งค่า V ค่า I ค่า P ค่า PF ค่า S แล้วก็ค่า Q ครับ ซึ่งค่า P ก็คือค่ากำลังจริงครับ แล้วก็ส่วนค่า S ก็คือค่า กำลังไฟฟ้าปรากฏหรือ apparent power ครับ แล้วก็ค่า Q ก็คือ กำลังเสมือนหรือว่า reactive power ครับ สำหรับค่าเราจะอธิบายแยกย่อยก็คือในส่วนของ PF ก็คือ ใน PF ก็เราจะมีการแบ่งออกเป็น3แบบก็คือแบบ lead แบบ lag แล้วก็แบบ unity ครับ ถ้าแบบ lead ก็ จะลงท้ายด้วยคำว่า LE ครับแต่ถ้าเป็น lagging ก็จะลงท้ายด้วย LA ครับแต่ถ้า unity ก็จะลงท้ายด้วย UN ครับ ซึ่งในการทดลองก็จะแบ่งโหลดก็จะทดลองกับโหลด RL แล้วก็โหลด RC ครับ ซึ่งตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือจะเป็นโหลด RL ครับแล้ว การทดลองคือเราจะเริ่มที่แรงดันที่ 150 โวลต์นะแล้วก็ vary ไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำการ calibrate กับ digital watt meter ครับในส่วนที่เป็น power แล้วก็ PF ครับ แล้วก็ถ้าส่วนที่เป็นโวลต์ก็จะใช้มิเตอร์ตัวเขียวนี้ครับ แล้วก็ส่วนของกระแสก็จะใช้ตัว leakage ตัว clamp ตัวนี้ครับ เสร็จทีนี้เราก็จะมาสาธิตดูการทำงานก็ตอนนี้ก็จะเป็นการทดลองที่ 150 โวลต์ครับก็คือ ที่ power มันจะแสดง 147 แต่ว่าส่วน LCD ครับมันก็จะแสดงเป็น 149 ครับ แล้วก็ตรง I ก็ 0.71 I นี่ก็ประมาณ 0.68 ครับ ส่วนค่า P ตรงนี้ประมาณ 101 ตรงนั้นก็ได้ประมาณ 96 ครับ ค่า PF ในนี้ก็จะประมาณ 0.98 แต่ในนั้นจะเป็น 0.94 แต่มันจะระบุว่าเป็น leading หรือว่า lagging ครับ ต่อไปเราก็จะทำการ vary แรงดันไปเรื่อยแล้วก็เอานำมาเปรียบเทียบกันว่า ค่าที่ได้กับค่าที่วัดได้จากอุปกรณ์นั้นมีความคลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงใดครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ 160 โวลต์ครับ ครับนี่ก็คือเป็นการทดลองที่ 160 โวลต์ครับ ค่า V ครับ ค่า I ครับ แล้วก็ power factor ครับ แล้วก็ค่ากำลังที่ใช้จริงครับ ส่วนในค่า S ของก็คือจะเป็นการคำนวณแยกออกไปอีกทีครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดลองที่ 170 ครับ V นี้170ส่วนการแสดงของไมโครส่วนการแสดงของ LCD ก็จะประมาณ 171 ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการของส่วนของ I ครับ แล้วก็ส่วน power ครับ แล้วก็ส่วนของ power factor ครับ ต่อไปก็จะที่ 180 โวลต์ครับ นี่ฮะ แล้วก็ส่วนของ I ครับ แล้วก็ส่วนของ power ครับ แล้วก็ส่วนของ power factor ครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ 190 โวลต์ฮะ อันนี้ก็ จะเป็นส่วนของ V ครับ แล้วก็ส่วนของ I ครับ แล้วก็ส่วนของ P ครับ แล้วก็ค่า power factor ครับ ต่อไปก็ที่ 200 ครับ ส่วนของ V ครับ แล้วส่วนของ I ครับส่วนกระแส แล้วก็ส่วนของกำลังที่ใช้ทั้งหมดครับกำลังที่ใช้จริงครับ แล้วก็ส่วนของค่าประกอบกำลังหรือ power factor ครับ ต่อไปก็ที่ 210 ครับ ในส่วนของ V ครับ ส่วนของ I ครับ แล้วก็ค่าแล้วก็กำลังที่ใช้จริงครับ แล้วก็ค่า power factor ครับ ต่อไปที่ full scale ที่ 220 อันนี้ก็ส่วนของ V ครับ นี่ก็ส่วนของ I ครับ แล้วก็ค่ากำลังที่ใช้จริงครับ แล้วก็ค่า power factor ครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ